Imposing arena, absolutely picture. Forlan! He scores! Mohamed Salah. Run through here. He's gone for it! To try settle for what they've got. He's on his way. It's Forlan! Forlan! Thought it was over. It's all square once more.
And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนย้อนไปดูเหตุการณ์วันที่ 12 พฤษภาคมปี 2010 ฟุตบอลยูโรปาลีกคู่ชิงชนะเลิศระหว่างแอตเลติโกมาดริดครับพบกับฟูแล่มชิงกันที่วอล์ฟบวกประเทศเยอรมนีนะครับคู่หน้าของแอตเลติโกมาดริดนะฮะก็คือดิเอโก้ Forlan ยืนคู่กับเซอร์จิโอ กุนเกโรนะครับแอตมาดริดได้ประตูขึ้นนำก่อนจากจังหวะนี้ฮะเกโรเหมือนจะเตะแป๊กนะครับแต่กลายเป็นดีเข้าทางของดิเอโก้ Forlan ครับสัญชาตญาณกองหน้านะครับผมยิงเข้าประตูไป 1-0 นะครับแต่ 5 นาทีต่อมาครับไซมอนเดวิสครับของฟูแล่มยิงประตูตีเสมอนะครับผมคู่นี้เนี่ยเล่นกันถึงช่วงต่อเวลาพิเศษเลยนะครับแฟนบอลทั้ง 2 ทีมเนี่ยลุ้นหนักเลยนะครับและแล้วนาทีที่ 116 ครับเกือบนาทีบาปนะครับเซอร์เจโอ กุนเกโรครับจ่ายตัดเข้ามาให้กับเดียโก้ Forlan ครับเข้าฮอตยิงลูกนี้แบบดีดๆลงพื้นนะครับผู้รักษาประตูของฟูแล่มขณะนั้นคือมาร์คชวอเซอร์นะครับผมถอดเสื้อถลายย่าดีใจเลยครับอย่างสะใจเลยนะครับผม Forlan ยิงได้ 2 ลูกในนัดนี้นะครับทำให้แอตเลติโกมาดริดนะครับเฉือนเอาชนะฟูแล่มไปได้ในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับ2-1นะครับคว้าแชมป์ยูโรปาลีกในปีนั้นไปครองได้สำเร็จนะครับ และนี่คือที่มาของรูปโปรไฟล์ในแมตช์นั้นของดิโก้ Forlan ในร่างไอคอนแอตเลติโกมาดริดด้วยนะครับเป็นจังหวะที่กำลังจะถอดเสื้อหลังจากที่ยิงประตูชัยในลูกที่ 2 ได้นั่นเองนะครับผมวันนี้จะรีวิวให้รับชมกันนะครับร่างแอตมาดริดเนี่ยมี 2 ร่างนะครับผมร่างนี้ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ชุดโมเดลของมาดริดนะครับผมจะตันอยู่ที่ 95 นะครับผมถ้าใส่ก็ 98 นะครับขณะนั้นเดียโก้ Forlan อายุ 30 ปีครับสูง 180 นะครับผมเท้าหลักคือเท้าขวานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังแล้วก็เดี๋ยวเปรียบเทียบกับร่างแอตมาดริดอีกร่างหนึ่งนะครับรวมถึงร่างแมนยูให้ดูด้วยนะครับผม ร่างนี้เกมรุก 99 เลยครับ เต็ม max นะครับ ball control dribbling tight possession ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะฮะ 91 90 91 นะครับส่งสั้นส่งยาว 87 90 Forlan เป็นกองหน้าที่ส่งบอลได้ดีนะครับผม finishing ร่างนี้ 97 นะครับ ลูกโหม่งเนี่ยน้อยนะ 77 ไม่ใช่กองหน้าสายโหม่งนะครับผมยิงลูกฟรีคิกก็พอได้นะครับ 93 เลยลูกปั่นไซส์ก็พอดีนะครับ 88 นะครับ speed 90 speed ต้น 91 นะครับ ไม่ได้เชื่องช้านะครับ พลังกระโดด 79 ครับ ความแข็งแกร่ง 82 นะเป็นกองหน้าที่ดูเหมือนบึกๆนะครับผม แต่ว่าความแข็งแกร่ง 82 นะ balance 86 นะครับ ความอึด 92 นะครับผม แล้วก็ความดุดัน 67 นะ เป็นกองหน้าที่สุภาพมาก ไม่มีดุดัน <laughs> การใช้เท้าซ้ายอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมความคล่องแคล่ว3เต็ม4ความแม่นยำ4เต็ม4เลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าก็เกือบทั้ง 2 เท้าเลยนะครับสกิลมี 10 สกิลเต็ม max ครับมี 4 สกิลยิงก็คือ long range drive long range shooting dipping shot แล้วก็ first time shot มีสกิลทำชิ่งด้วยนะ one touch pass through passing แทงทะลุช่อง outside curler ยิงปั่นก้อย ยิงจุดโทษนะครับกัปตันทีมแล้วก็เลือดนักสู้นะครับ playing style ของ Forlan ร่างนี้เป็น Fox in the box หรือว่าจิ้งจอกร้ายในกรอบเขตโทษนั่นเองนะครับ เอาจริงๆ โดยส่วนตัวนะครับสำหรับดิเอโก้ Forlan ที่เป็นร่างแมนยูเนี่ยผมใช้บ่อยมากหนักมากนะครับคุ้นเคยคุ้นชินมากแต่สำหรับร่างแอตมาดริดเนี่ยนานๆจะหยิบมาเล่นทีนึงนะครับนี่ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะมาเจาะลึกนะครับในร่างแอตมาดริดร่างนี้นะที่สำคัญคือทรงผมไม่เหมือนกันนะครับมีที่คาดผมด้วยไหม เห็นใกล้ๆนะครับผมโมเดลจะต่างกับร่างแมนยูนะครับเห็นได้ชัดเจนเลยนะบางคนไม่เคยเล่นแอตมาดริดนะครับผมก็อาจจะมองว่าเอ้ยผมฟูหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ฮะ เป็นที่คาดผมนะครับอยู่กลางหน้าผากด้วยนะ ดิเอโก้ Forlan นะครับเป็นกองหน้าประเภทที่สามารถเล่นได้กับแผนหน้าคู่นะครับคุณจะยืนคู่กับกองหน้าอีกคนนึงเป็นสายจรวดหรือว่าเป็น playing style อะไรก็ได้ครับผมหรืออาจจะเล่นแผน CF คนเดียวหน้า 3 ยืนหน้าเดี่ยวๆก็ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมความเร็วถึงแม้ว่าจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดไม่ได้สายจรวดนะแต่ก็ไม่ได้เชื่องช้าสามารถเล่น CF คนเดียวได้นะครับ เราก็อาจจะเล่นสไตล์คล้ายๆกับเลวันดอฟสกี้ก็ได้ครับผมก็เป็นกองหน้าเล่น CF คนเดียวได้ สามารถหมุนพลิกยิงแล้วก็ยิงไกลได้ยิงจากนอกกรอบเขตโทษได้นะครับมีสกิลสนับสนุนในการยิงไกลอยู่แล้วครับสำหรับดิเอโก้ Forlan ทุกร่างนะครับผมอันนี้พูดถึงทุกร่างเลยนะฮะ ดิเอโก้ Forlan นะครับจะมีในเกมอยู่ 3 เวอร์ชันสำหรับร่างไอคอนนะครับร่างแมนยู1ร่างนะครับร่างแอตเลติโกมาดริด2ร่างนะครับเดี๋ยวผมเปรียบเทียบร่างแอตมาดริดร่างนี้นะร่างที่กำลังรีวิวอยู่นี้นะครับเป็นร่างแจกฟรีที่บางคนเปิดได้นะครับเปรียบเทียบกับร่างแอตเลติโกมาดริดอีกร่างหนึ่งนะครับแล้วก็ร่างแมนยูอีกร่างหนึ่งนะครับว่าผิวเผินเนี่ยอาจจะดูคล้ายกัน pattern ดูเล่นคล้ายๆกันแต่ว่ามีความต่างกันยังไงบ้างนะครับผมขออนุญาตเปรียบเทียบกับร่างแอตมาดริดอีกร่างหนึ่งก่อนนะครับดูที่ overall ก่อนเลยนะครับผมร่างของเราจะตันอยู่ที่ 98 อีกร่างหนึ่ง97 นะครับอันนี้คือค่าพลังที่ใส่ชุดโมเดลของแอตมาดริดด้วยนะแล้วก็ทำเวลตันนะครับผมถ้าไม่ boost เนี่ยก็ลดลงไปพอสมควรเห็นไหม95 95 เท่ากันนะ ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ชุดแอตมาดริดนะถ้าใส่ก็ 98 97 นะครับผมแล้วก็ playing style นะครับ ร่างเราเนี่ยจะเป็น Fox in the box นะครับซึ่งเป็นร่างเดียวที่ Forlan มี playing style นี้นะครับร่างแอตมาดริดอีกร่างหนึ่งจะเป็น goal poacher รวมถึงร่างแมนยูอีกร่างหนึ่งก็จะเป็น goal poacher นะครับผมเด่นๆของร่างซ้ายมือจะดีกว่าในเรื่องของเกมรุกนะครับผม 99 เลยนะบวก4นะครับแล้วก็จบสกอร์ดีกว่าบวก2นะครับรวมถึงสปีดต้นดีกว่านะครับแต่ที่เหลือเนี่ยด้านขวามือสูงกว่านะแต่ก็บวก1บวก1บวก1เนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่มากนักนะครับแต่สิ่งที่ ไม่ค่อยชอบสำหรับร่างด้านซ้ายมือก็คือ kicking power นะครับผม 93 แต่ว่าด้านขวามือเนี่ย 95 ยิ่งเดี๋ยวเปรียบเทียบกับร่างแมนยูนะจะเห็นว่าไอ้ด้านซ้ายมือเนี่ยคือเป็นร่างของ Forlan ที่ยิงเบาที่สุดนั่นเองนะครับผม ส่วนสกิลนะฮะก็ดู pattern อาจจะคล้ายกันแต่มีความต่างกัน 2 สกิลนะครับ ด้านขวามือมี Knuckle Shot นะครับผม ด้านซ้ายมือไม่มีนะครับ ด้านขวามือมี Weighted Pass นะครับ ด้านซ้ายมือไม่มีแต่สกิลนี้ไม่ต้องสำคัญมากสำหรับ CF นะครับ ด้านซ้ายมือจะมีสกิลต่างคือ Fighting Spirit นะครับ เล่นได้ดีในภาวะกดดันกับ First Time Shot โดยเฉพาะ First Time Shot เนี่ยจำเป็นสำหรับกองหน้าตัวเป้าแบบนี้นะครับผมอ่ะอันนี้เปรียบเทียบกับร่างแอตมาดริดนะ ส่วนถ้าเปรียบเทียบกับร่างไอคอนแมนยูนะครับผมเกมรุกของเราก็ยังตัน 99 นะครับผมแต่ว่าร่างแมนยูตัน ไปอยู่ที่ 96 นะครับผมก็ร่างเราดีกว่านะครับหาช่องดีกว่าแล้ว playing style เป็น Fox in the Box นะคือจะมีความร้ายกาจในกรอบเขตโทษนะครับผมหาช่องหาจังหวะดีในกรอบเขตโทษนั่นเองนะครับแล้วก็จบสกอร์ดีกว่าบวก1แต่ที่เหลือร่างแมนยูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่ผมชอบร่างแมนยูก็คือ Kicking Power ฮะเต็ม max 99 เลยถ้าใส่ชุดโมเดลของแมนยูนะ ถ้าไม่ใส่ 97 นะ ถ้าไม่ใส่ 97 นะครับผม อ่ะ สกิลนะครับ ร่างขวามือเนี่ยจะเน้นหนักที่เรื่องของการยิงไกลนะ นอกจาก Kicking Power มี 99 แล้ว ยังมีสกิล Rising Shot ด้วยนะครับ ซึ่งร่างซ้ายมือร่างที่เรากำลังรีวิวอยู่นี้เนี่ยไม่มีนะ แต่ร่างเราอ่ะมี Dipping Shot นะครับ แต่ร่างแมนยูนะครับไม่มี Dipping Shot นั่นเองนะครับ อันนี้คือความแตกต่างคร่าวๆระหว่างดิเอโก้ Forlan ทั้ง 3 ร่างเมื่อเอาร่างซ้ายมือนะ ร่าง Fox in the Box นะครับไปเปรียบเทียบกับอีกทั้ง 2 ร่างนั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดเราได้มองภาพในการเปรียบเทียบดิเอโก้ Forlan ทั้ง 3 ร่างนะครับผมมองว่า หลายท่านนะครับน่าจะยังเทใจไปที่ร่างแมนยูอยู่นะครับ เพราะเป็นร่างที่ Kicking Power 99 แล้วยิงสะใจมี Rising Shot ด้วยนั่นเองนะครับ จังหวะหมุนพลิกยิงนะครับก็ทำได้ดีแล้วเป็น Goal Poacher ด้วยนะครับ แต่สำหรับร่างนี้นะครับผมก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับผมคือสามารถที่จะเล่นคล้ายๆกับร่างแมนยูได้ถึงแม้ว่า Playing Style จะแตกต่างกันนะครับผมคุณสามารถเล่น CF แล้วCF คนเดียวนะแล้วเอา Forlan ยืนหน้าเป้าคนเดียวนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมจังหวะหมุนพลิกยิงนะครับก็ยังสามารถยิงได้ยังมีlong range shooting อยู่นะครับ dipping shot ก็มีนะฮะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รุนแรงไม่ได้สะใจเท่าร่างแมนยูนะครับโดยเฉพาะอีกสิ่งหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ boost นะเราไม่ได้ใส่ชุดโมเดลของแอตมาดริดเนี่ยค่าพลังมันก็จะ drop ลงไปอีกนะครับผมอันนี้อาจจะ ความสะใจนะครับในการเล่นกองหน้าประเภทสายยิงไกลสะใจเนี่ยมันก็อาจจะลดความสะใจลงไปนะครับโดยเฉพาะใครที่คุ้นชินนะครับผมกับร่างแมนยูนะครับร่างแมนยูโดยส่วนใหญ่ผมว่าส่วนใหญ่เด็กผีที่เล่น Forlan ร่างแมนยู ก็ใช้โมเดลของแมนยูนะครับมันก็เลย boost ค่าพลังปกติ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามาเล่นร่างแอตมาดริดเนี่ยผมว่าถ้าไม่ได้มีไอคอนร่างแอตมาดริดเยอะนะฮะก็อาจจะไม่ได้ใส่ชุดโมเดลของแอตมาดริดนะครับโดยเฉพาะคนที่เอา Forlan ไปผสมผสานกับทีมอื่นเนี่ยมันจะทำให้ค่าพลัง drop ลงไปนะครับเพราะว่าไม่ได้ boost นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องคิดนะขบคิดนะว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีนะร่างไหนดีกว่ากันนะ อันนี้คือถ้าเปรียบเทียบกับร่างแมนยูนะถ้าเปรียบเทียบกับอีกร่างหนึ่งนะนอกเหนือจากค่าพลังนะครับความคิดเห็นส่วนตัวผมก็ ยัง คือมันก้ำกึ่งนะก้ำกึ่งนะครับผมร่างอีกร่างหนึ่งเนี่ยยิงแรงกว่า แต่ว่าร่างนี้เนี่ยจบสกอร์ดีแล้วก็ยืนตำแหน่งดีนะครับแล้วเป็น Fox in the Box ด้วย ซึ่ง มันก็ 50-50 นะ ผมว่าพอๆกันอะพอๆกันแล้วกันนะครับสำหรับร่างแอตมาดริดทั้ง 2 ร่างนะครับ ใช้ทดแทนกันได้นะครับผมอันนี้เรา โฟกัสไปที่ใครที่มีทั้ง 3 ร่างแล้วมาเปรียบเทียบกันนะครับ แต่อย่าลืมไปว่าผู้เล่นหน้าใหม่ในเกมนี้เยอะพอสมควรนะครับผมบางคนที่มี Forlan ร่างนี้ แต่ไม่มีอีก 2 ร่างก็มีเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นผมจะไม่ ทิ้งประเด็นนี้ไปด้วยนะครับสำหรับใครที่มีร่างนี้ร่างเดียวใน ID นะถามว่าดีไหมเก่งไหมถ้าเทียบกับกองหน้าตัวอื่นๆนะครับผมว่าใช้ได้เลยทีเดียวครับ ถึงแม้ว่าค่าพลังมันจะยังสู้ร่างแมนยูไม่ได้นะครับผมความสะใจยังสู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าวิธีการเล่นนะครับก็ยังทำให้ เราเล่น Forlan ได้สะใจได้อยู่ดีนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าเขาเป็นกองหน้าที่ เคลื่อนที่ดีมากนะครับผมจังหวะการบังคับ จังหวะการหมุนการพลิก การ spin บอลนะครับ การพาบอลไปข้างหน้าแล้วยิงเนี่ย ผมว่ายังเล่นได้สนุกสะใจนะฮะ หลายๆ ลูกก็ยิงได้สะใจนะครับในร่างนี้นะฮะ นี่ครับฝากแล้วไปนะครับผมแล้วแทงทะลุช่องนะ แล้วก็จับแล้วแต่งยิงแบบนี้เนี่ยโอกาสเป็นประตูสูงสำหรับดิเอโก้ Forlan นะ แล้วท่าดีใจนี้มันท่าดีใจ ผมสังเกตว่าท่าดีใจนี้มายังไงครับ ผมตกใจเหมือนกัน คือ มันไม่ได้เป็นท่าดีใจ พื้นฐานนะ มันเป็นท่าดีใจเฉพาะตัวอย่างของเดวิดเบคแฮมหรือว่าอันซูฟาตินะครับ แต่ว่า Forlan มีท่าดีใจท่านี้ หรือว่า Forlan มีท่าดีใจ unique 2ท่าหรือเปล่าสำหรับ PES Mobile <laughs> ผมก็งงเหมือนกันสำหรับร่างนี้นะครับผม นี่ติด Dipping Shot ด้วย โอเคใน PES PC เนี่ยเราสามารถ เห็นท่าดีใจหรือว่ากำหนดท่าดีใจได้ 2 ร่างถ้าเกิดเราไป create ตัวละครนะ แต่ถ้าเป็น mobile เนี่ยปกติเราจะเห็นท่าดีใจ จะมีท่าดีใจ unique ที่เป็น standard ของเฉพาะตัวนักเตะในหนึ่งท่านะ แล้วก็ท่าดีใจ standard ทั่วไปนะครับผมแล้วก็ท่าดีใจเฉพาะเหตุการณ์อย่างเช่น จุมพิษสตั๊ดอะไรพวกนี้นะ หรือว่าเอาหัวมาโขกกันอันนั้นเป็นท่าดีใจที่แบบว่าแล้วแต่จังหวะเกมเนี่ยท่าดีใจนี้ท่าหนึ่งแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยโบกไม้โบกมืออีกท่าหนึ่งกางมืออีกท่าหนึ่งผมก็เลยงงว่าเอ้ยมันเป็นท่าดีใจ unique สองท่าเลยหรือเปล่านะครับผมอ่ะถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะ แต่ถ้าจะให้ดีใจถอดเสื้อเหมือนกับที่มาที่ไปเนี่ยคงลำบากนะในเกมยังไม่ได้ทำอะไรแบบนั้นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนใบเหลือง <laughs> ส่วน Playing Style Fox in the Box นะครับ ถามว่าเล่นยากไหมนะครับผมถ้าเกิดเล่น CF คนเดียวผมว่าไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับ บางคนอาจจะชอบซะอีก ถ้าเกิดว่าเราชอบสายแทงทะลุช่อง หาจังหวะยิงในกรอบเขตโทษนะครับ เล่นครองบอลในกรอบเขตโทษ หรือว่าทำชิ่งอะไรแบบนี้นะก็นึกถึงโรมาริโอไว้เลยครับไม่มีปัญหาเลยครับสำหรับดิเอโก้ Forlan ร่างไอคอนจะว่าร่างแจกฟรีก็ไม่เชิงนะ เพราะว่ามันต้องสุ่มได้ด้วยนะครับ1ใน 20 นี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นไอคอนที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่เปิดได้นะครับ ไม่ต้องเสียใจดิเอโก้ Forlan นะครับผมบางคนอยากได้คนนู้นคนนี้คนนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่นะครับถ้าเกิดคุณเปิดได้ดิเอโก้ Forlan ร่างไอคอนร่างนี้นะครับผมก็ อย่าไปเสียใจนะครับผมเล่นได้ดีนะเล่นได้ดีสามารถฝึกฝนให้เก่งแล้วก็เล่นให้เก่งได้นะครับผมสำหรับดิเอโก้ Forlan ร่างนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับหมุนและม้วนและม้วนและม้วนแล้วยิงไกลติด dipping shot
ท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
More energy and invention early on. That's it! Decent attempt, but not quite good enough. Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks the harder thing to do.